วันนี้มีเรื่องเก่าๆเรื่องนึงครับอยากจะเล่าสู่กันฟังครับผมว่าใครหลายๆคนที่เป็นสาวกของเครื่อง Nintendo DS เนี่ยอาจจะเคยได้ยินชื่อนี้เลยครับเกี่ยวกับเว็บไซต์ ROM เว็บไซต์หนึ่งนะครับนั่นก็คือ soi13.com นะครับไม่ทราบว่าเพื่อนๆเนี่ยเคยใช้บริการ soi13.com กันบ้างหรือเปล่านะครับต้องยอมรับเลยนะครับว่าตอนนั้นเนี่ยพูดเลยนะว่าสมัยที่เครื่อง Nintendo DS Lite เนี่ยมันวางจำหน่ายออกมาใช่ไหมครับการที่จะซื้อแผ่นเกมที่เป็นเกมแบบเกมนอกกระแสบ้างอะไรบ้างมันเป็นอะไรที่แบบหาซื้อและหาเล่นได้ยากมากเลยนะครับถ้าเป็นแบบพวกสมัยพวกเกมโปเกมอนเกมดังๆอย่างโปเกมอนพวก Dragon Quest หรือ Final Fantasy อย่างเงี้ยในสมัยนั้นครับพวกร้านค้าออนไลน์อาจจะยังไม่มีมากครับถ้าจะเล่นเกมซื้อแผ่นแท้เนี่ยเราอาจจะต้องไปที่สะพานเหล็กอะไรประมาณนี้นะครับก็ถ้าที่จำได้เลยนะครับ soi13.com เนี่ยผมว่ามันเป็นแบบมานั่งนึกดูนะครับโอ้โหตอนนั้นมันเป็นแบบแหล่งอารยธรรมเลยครับผมนั่งดู search ข้อมูลเนี่ยเขาเปิดเพจมาตั้งแต่ประมาณปี สองพันเก้า ได้นะครับก็คิดดูกันว่าอีกไม่กี่ปีเนี่ยมันก็โอ้โหก็ถือว่าหลายสิบปีเอามากๆเลยนะครับบอกเลยนะครับสมัยนั้นนะการที่จะหาโหลดจากเว็บที่มันแบบไว้วางใจได้แล้วก็อัปเดตได้เร็วเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบมันหายากมากๆนะไปโหลดตามเว็บไซต์ต่างประเทศใช่ไหมครับมันก็เสี่ยงโดนไวรัสโดนมัลแวร์บ้างบางทีโหลดไปโหลดมาคอมค้างบ้างก็มีครับสมัยนั้นที่แบบมันแจก ROM อ่ะเออถ้าจำกันได้นะครับและยิ่งเป็นเกมใหม่ๆที่มันออกมาเนี่ยแล้วคือแต่ละเว็บเนี่ยเขาก็จะอัปเดตได้ไวมากๆนะครับ soi13.com เนี่ยก็ถือว่าเป็นเว็บไซต์โหลด ROM ในบ้านเรานะที่ถือว่าอัปเดตไวแบบไวเลยนะบางทีแบบ สองสาม ชั่วโมงต่างประเทศเขามา soi13.com เขามาเลยครับแต่ว่ามันก็อย่างว่านะครับเรื่องการแจกจ่ายไฟล์ที่มันละเมิดลิขสิทธิ์เนี่ยมันก็ถือว่าเป็นอะไรที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาแบนเอามากๆเลยครับและยุคสมัยหนึ่งเนี่ยใครที่มีตลับ r4 นะครับโอ้โหผมเชื่อได้นะเราต้องซื้อแบบมาแบบหลายเวอร์ชันมากๆอ่ะ r4 นี่ก็คือโดนแบนไปแล้วนะครับเพราะว่ามันมีเรื่องข้อกฎหมายนะครับแล้วก็ดูหูถ้าจำไม่ผิดเนี่ยมันมีการฟ้องร้องกันแบบหลายหลายล้านเยนนะมากๆเลยนะครับตอนนี้นะครับถ้าพูดถึงแบบแหล่งอารยธรรมที่แบบมันยาวนานจริงๆอ่ะผมบอกเลยนะว่า soi13.com เนี่ยมันถือว่าเป็นแหล่งขุมทรัพย์เลยก็ว่าได้นะครับสมัยนั้นนะถ้าผมจำได้นะเครื่อง Nintendo DS Lite อ่ะผมว่ามีเยอะเหมือนกันเลยนะที่เล่นแบบผ่านพวกตลับ r4 อะไรประมาณเนี้ยเพราะว่าต้องยอมรับเลยนะครับว่าในสมัยนั้นน่ะสมัยที่เราเล่นเกมยุคก่อนๆอ่ะผมก็กล้าพูดเลยนะว่าเราจะเล่นเกมแบบเล่นเถื่อนซะมากกว่านะครับก็ตั้งแต่สมัยอะไรอ่ะ Play หนึ่ง Play สอง พี เอส พี ใช่ไหมแล้วก็ Nintendo DS นะครับแต่ตอนนี้ในปัจจุบันเนี่ยเราก็เลือกเล่นเราก็เลือกสนับสนุนสำหรับค่ายเกมได้โดยเฉพาะนะครับในการซื้อแผ่นแท้ผมว่าเดี๋ยวนี้มันง่ายมากเลยนะอย่างที่ผมเคยทำคลิปรีวิวไปนะครับว่าการซื้อเกมแบบ ข้ามโซนแต่ละประเทศเนี่ยเราก็สามารถอุดหนุนแบบได้อย่างถูกต้องครับก็ก็ถือว่าดีหน่อยนะเอออย่างน้อยแต่เกมราคาพันหนึ่งเราอาจจะเจอช่วงโปรโมชั่นในราคา สามร้อย สี่ร้อยเนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากๆครับสมัยนั้นนะต้องยอมรับนะว่าช่วง r4 แล้วก็พวกตามเว็บ ROM ต่างๆเนี่ยมันจะมีอิทธิพลพอสมควรนะครับสำหรับในการเล่นเกมอะไรพวกนี้นะเออแต่ยุคสมัยนี้คือมันก็อย่างพูดยากครับเพราะว่าอย่างเกมสมัยนี้ก็ต้องยอมรับเลยนะว่าบางทีมันก็แฮกได้หมดแล้วใช่ไหมอย่างพวก nintendoswitch อย่างเงี้ยใช่ไหมมันก็ไปสายมืดหมดแล้วนะครับแต่ผมก็รณรงค์ให้เล่นแบบถูกลิขสิทธิ์กันดีกว่านะครับสำหรับพวก nintendoswitch อ่ะเพราะว่าเขามีตัวแทนจำหน่ายอย่างบ้านเราด้วยอย่างนี้นะก็ต้องมาเราดูกันต่อไปนะครับ ก็ต้องยอมรับเลยครับว่าช่วงประมาณสิบปีก่อนเนี่ยอาจจะเป็นแบบเป็นความหลังที่ว่าเป็นความหลังในเกมเมอร์ในยุคยุคนึงแหละที่ผมว่าอาจจะต้องเคยประสบการณ์ในการเล่นผ่าน r4 หรือตัวแฮกตัว ROM อะไรเงี้ยแล้วก็ soi13.com เนี่ยก็ถือว่าเป็นเพื่อนคู่ใจของนักเล่นเกมพกพาของ Nintendo ได้เลยทีเดียวนะครับใครที่เข้ามาใหม่นะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe และก็กระดิ่งแจ้งเตือนด้านล่างกันด้วยครับเพื่อไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆจากช่องทาง gotuck Story กันด้วยเพื่อนๆคนไหนครับที่เคยใช้บริการ soi13.com ก็สามารถพูดคุยคอมเมนต์ด้านล่างกันได้เลยนะครับส่วนตัวคลิปนี้ขอตัวลาแค่นี้ไปก่อนสวัสดีครับ